ใช่ไหมฮะอันนี้เป็นกลุ่ม
เชิญถ่ายภาพตรงนี้เลยนะคะ
เชิญเลยครับ ปีปีที่ผ่านมาในวงการบันเทิงบ้านเรามีศิลปินหน้าใหม่เกิดขึ้นมากมายนะกระแต
ศิลปินนักร้องดารานักแสดงนะคะก็มีเลือดใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะมากเลยซึ่งก็เป็นเรื่องดีนะของคุณผู้ชม
อืม เรื่องดีสำหรับวงการบันเทิงไทยเพราะว่าแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับคนที่ดูหนังดูละคร
ใช
จะได้เห็นเราตัวละครที่มากหน้าหลายตามากขึ้น
่ ใช่ค่ะเดี๋ยวระหว่างรอยังขอนะคะอย่าลืมนะคะติดแฮชแท็ก
Now ที วี ยี่สิบหก ติด แฮชแท็ก คมชัดลึกอวอร์ดแล้วก็ติด แฮชแท็ก คมชัดลึก สิบเอ็ด นะฮะ
ชัดลึกอวอร์ดสิบเอ็ดนะคะติดแฮชแท็กกันด้วยนะคะสาวๆเชิญถ่ายภาพเลยค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
อ่าตรงนี้เลยค่ะ
อันนี้เป็นนางงาม
มองตากล้องภาพนิ่งเลยค่ะ
เป็นน้องๆนางงามนะจากเวทีคุณแดงแต่พอลงจากเวทีปุ๊บปฏิบัติภารกิจตัวเองครบหนึ่งปีปุ๊บก็ไปเล่นละคร
ค่ะ ค่ะ
ของจันทร์ยี่สิบห้า
ใช่ค่ะอ่ะให้น้องๆถ่ายภาพนะคะ
เชิญเลยครับ น้องลิด้าน้องไมค์นะฮะ
ค่ะ
เชิญเลยครับพี่ๆสื่อมวลชนอยู่ข้างในรออีกเพียบเลยครับ
เชิญเลยค่ะเชิญด้านในเลยนะคะ มีภาพนิ่งไปเรื่อยๆแล้วก็มีทีวีรอสัมภาษณ์อยู่ด้วยค่ะ
ดู สาวงามนะนี่ลงจากเวทีนางงามมาก็
สวัสดีครับเชิญเลยนะคะ
ใช่ครับแล้วก็ไป
งานใกล้จะเริ่มแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้ทั้งหมดเนี่ยเข้าไปถ่ายภาพนะคะแล้วก็เตรียมเดินขบวนกับบรรดาศิลปินที่มาในงานของเรา
ใช่ครับ ก็แต่พี่เห็นพี่เห็นคนคนหนึ่งแล้วกำลังจะเดินเข้ามาแล้ว
สองคนสิคะ
เออคนแรกไงคนแรกก่อนไง
เขาจะมาคนเดียวได้ไงคู่นี้เขาต้องมาเป็นคู่
ฮั่นแกงนะฮะ